เอาละครับ ทีนี้เราก็มาทำความรู้จักกับ โปรแกรม Microsoft PowerPoint กันเลยนะครับ สำหรับใน วิดีโอชุดนี้นะครับ ก็ขอใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint 2007 นะครับ แต่ถ้าของใครที่มีต่ำกว่า 2007 นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีลูกเล่นน้อยกว่า แต่ถ้า ได้ Microsoft PowerPoint 2007 หรือ 2010 นะครับ ก็จะมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้น ทำให้เราสามารถประยุกต์ใช้ทำหน้าปกเอกสารได้ดียิ่งขึ้น ทีนี้เราลองมา เรียนรู้เรื่องของการใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint กันเลยนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเราไปที่เมนู Start เลือกโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint 2007 นะครับ เราก็จะได้หน้าจอ Microsoft PowerPoint นะครับ ในที่นี้นะครับเราจะทำหน้าปกเอกสาร ดังนั้นเราจะต้องไปเปลี่ยนรูปแบบ โครงสร้างนะครับ เค้าโครงของหน้าจอนะครับ ให้เป็นการออกแบบแบบแนวตั้งนะครับ ลองดูนะครับ ตรงนี้นะครับเราไปที่ตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ก็จะ ปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกเอกสารนะครับ ขนาดภาพนิ่งนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น กระดาษ A4 นะครับ หลังจากนั้นให้เลือกเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็ตอบตกลง เราก็จะได้ หน้าปกเอกสารที่เป็นกระดาษ A4 แล้วนะครับ ครับ เมื่อเรากำหนดกระดาษนะครับ หน้าปกรายงานเป็นกระดาษ A4 แล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปแบบนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำรูปแบบที่เราออกแบบเองนะครับ ในโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ ก็จะมีการกำหนด รูปแบบมาเป็นเทมเพลตมาให้เราเลือกนะครับ สำหรับท่านที่ รีบเร่งนะครับ ไม่มีเวลาที่จะมาออกแบบเองก็ สามารถที่จะเลือกรูปแบบที่โปรแกรม Microsoft PowerPoint กำหนดมาให้ วันนี้นะครับคุณครูก็ลองยกตัวอย่างให้สัก1เทมเพลตก็แล้วกัน แต่ก่อนอื่นเราไปดูเลยนะครับว่ามีรูปแบบใดให้เราเลือกใช้ได้บ้าง คุณครูก็ขอเอาเมาส์นะครับ ลองลากไปทีละเทมเพลตนะครับ อันนี้นะครับก็แล้วแต่ใครสนใจนะครับ ก็จะมีหน้าตาของเอกสารแบบนี้เราก็สามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ คุณครูขอ ออกแบบเองนะครับ ดังนั้นในการออกแบบเองเราก็ขอ ตั้งค่า เค้าโครงหน้ากระดาษนะครับ ให้นักเรียนคลิกไปที่ กระดาษ A4 นะครับ ทางมุม ซ้ายมือนะครับ ก็จะปรากฏเมนูมานะครับ ให้เราเลือกไปที่เค้าโครง และเลือกเค้าโครงว่างเปล่านะครับ เพื่อให้หน้าตาของกระดาษ เป็นหน้าตาว่างเปล่าเลยนะครับ ครับเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะ ไปทำเอกสารที่เราออกแบบเองนะครับ ครูมีตัวอย่างของ เอกสารที่ออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่ แต่ว่าก็สามารถที่จะ ทำเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้นักเรียนได้นำไปต่อยอดเองนะครับ เราจะมาทำเอกสารแบบนี้กันนะครับ ก่อนอื่น เรากลับไปที่หน้าจอ กระดาษ A4 นะครับ เราเลือกที่จะสร้างส่วนที่เป็นหัวก่อนนะครับ ให้ไปที่แทรก นะครับ แล้วก็รูปร่าง เอาใหม่นะครับ ไปที่แทรก รูปร่าง แล้วให้นักเรียนสามารถเลือกรูปร่าง ได้เองตามความสนใจตามความชอบ ของครูนะครับ เลือกตัว รูปร่าง แบบนี้นะครับ แล้วก็ นำมาลากนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถใส่พื้นหลังของรูปร่างนี้ได้นะครับ อาจจะเป็นพื้นสีก็ได้ อันนี้เราสามารถ ทำได้ โดย คลิกขวาที่ รูปร่างนั้น แล้วก็ไปที่การจัดรูปแบบรูปร่าง ก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาหนึ่งหน้าต่าง เราสามารถที่จะไม่เติมสีก็ได้ หรือเติมสีเป็นสีทึบก็ได้ เติมสีไล่ระดับก็ได้ หรือเติม พื้นหลังก็ได้นะครับ เป็นภาพ หรือว่า เรา เป็นการเติมพื้นหลังทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เราขอไปที่ การเติมรูปภาพหรือพื้นผิว เราสามารถเลือกพื้นผิวมาได้ด้วยนะครับ ถ้านักเรียนชอบ นักเรียนก็สามารถเลือกพื้นผิวที่โปรแกรม Microsoft PowerPoint กำหนดมาให้ แต่ของครูนะครับ ครูจะเลือกจากแฟ้มที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ให้นักเรียนคลิกไปที่แฟ้ม แล้วก็เลือกรูปภาพมาหนึ่งรูปภาพที่สามารถทำเป็น background ของ หัวเอกสารได้ ครูขอเลือกเอกสาร ภาพนี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเลือกภาพอีกออกไปนะครับ เราก็จะได้ภาพ หนึ่งภาพที่เป็นหัวนะครับ ปิดออกไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะทำเป็นภาพพื้น นะครับ ภาพพื้นผิว ทั้งหมดคลุมเอกสารนะครับ ครูก็จะไปที่แทรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เลือกรูปภาพมาหนึ่งรูปนะครับ ครูเลือกต้นไม้นะครับ ซึ่ง นักเรียนจะเห็นว่า ภาพที่เราเลือกมาทีหลังจะปรากฏอยู่ด้านหน้านะครับ ดังนั้นมันจะไปทับเอกสาร ที่เราสร้างไว้ก่อนหน้า ให้นักเรียนคลิก ที่รูปภาพหนึ่งครั้ง นะครับ คลิกใหม่นะครับ คลิกที่รูปภาพหนึ่งครั้ง แล้วก็ใช้คำสั่งย้ายไปไว้หลังสุดนะครับ เอกสารนี้ก็จะ รูปภาพรูปนี้ก็จะ อยู่หลังสุดนะครับ ให้นักเรียนลาก ออกแบบเองนะครับ อันนี้เผื่อนักเรียนจะออกแบบดีกว่า ลากแล้วก็คลุมทั้งเอกสารเลยนะครับ แต่ภาพมันจะสีจัดจ้านเกินไป เราก็สามารถที่จะ กำหนดโดย คลิกขวานะครับ กลับไปจัดรูปแบบรูปภาพได้ อันนี้เราไปกำหนดความสว่างความคมชัดของภาพ ให้ภาพเป็นสีอ่อนนิดนึงนะครับ นะครับ แล้วแต่ว่านักเรียนจะเอาภาพชัดเจนขนาดไหน ของครูกำหนดแค่นี้เราก็ปิดลงไป ต่อไปนะครับเราก็ มา ทำภาพนะครับที่ให้ ทราบเกี่ยวกับเรื่องของหน้าปกเอกสารของเราว่าเรื่อง เอกสารที่เราทำเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร เราก็สามารถที่จะแทรกรูปร่าง นักเรียนก็ไปที่แทรกเหมือนเดิมนะครับ คลิกรูปร่าง คุณครูขอเลือกรูปร่างแบบนี้นะครับ ลากมาหนึ่งรูปร่างนะครับ ทีนี้เราก็สามารถใส่ภาพไปได้ จัดการรูปแบบเหมือนเดิมนะครับ ไปที่เติม รูปภาพนะครับ แล้วครูก็จะเลือกแฟ้ม ครูขอเลือกภาพนิดนึงนะครับ ครูขอเลือกภาพ ในที่นี้นะครับ ขอเลือกภาพกิจกรรมโรงเรียน ปิดลงไปเราก็จะได้ภาพหนึ่งภาพ แต่เราจะขอ3ภาพนะครับ ดังนั้น เราก็ทำการคัดลอกนะครับ แล้วก็ คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วาง หนึ่งภาพนะครับ คลิกขวาอีกนะครับ วาง เราก็จะได้ภาพ3ภาพ นะครับ ซึ่ง ภาพอาจจะใหญ่เกินไปเราก็สามารถที่จะย่อได้นะครับ เอาละครับ เราก็จะได้ ภาพ3ภาพแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ เปลี่ยนภาพพื้นหลังนะครับของ รูปทรงนี้นะครับ เป็นกิจกรรมอื่นบ้าง คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบ ไปเลือกที่เติม แล้วก็แฟ้มนะครับ เหมือนเดิม เลือกกิจกรรมงานบุญเดือน10นะครับ ภาพนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไปที่แฟ้ม กิจกรรมของโรงเรียนก็มีเยอะนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ อันนี้ขอยกตัวอย่างนะครับ ขอ ยกตัวอย่างรูปแบบของเอกสารนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ ใส่ตัวอักษรนะครับ ไปที่แบบอักษรศิลป์นะครับ อันนี้ครูขอไปที่แบบอักษรศิลป์ หรือถ้าใครไม่ออกแบบอักษรศิลป์นะครับ ก็สามารถที่จะไป แทรกที่กล่องข้อความได้ด้วยนะครับ อันนี้ครูขอไปที่อักษรศิลป์นะครับ เลือกอักษรศิลป์มา1ตัว ครูขอเลือกตัวสีทองก็แล้วกันนะครับ ลากขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ใส่ข้อความลงไป ตัวอักษรอาจจะใหญ่เกินไปนะครับ นักเรียนสามารถที่จะย่อได้นะครับ ไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็ย่อตัวอักษรลงมา สามารถที่จะใส่ ตัว เงานะครับ ก็คือไปที่จัดรูปแบบรูปร่างเหมือนเดิมนะครับ ไปที่เงานะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบเงาที่เราต้องการจะให้แสดง นิดหนึ่ง หลังจากนั้นเราไปดูที่รูปแบบตัวอักษร ขอเลือกเป็น DSN นะครับอัมพันธ์ นะครับ แล้วเราก็ แทรกกล่องข้อความเพื่อจะ ใส่เอกสาร ด้านล่างนะครับ เอกสารนี้นะครับก็เป็น แผนปฏิบัติราชการนะครับ ก็จะอยู่ใน ฝ่ายงานนะครับ นโยบายและแผน เราก็สามารถที่จะกำหนด ตัวอักษรและก็สีตัวอักษรได้นะครับ ไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็เลือก DNS สัมพันธ์เหมือนเดิม ตัวอักษรอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มขนาดนิดนึงนะครับ แล้วแต่นะครับว่า นักเรียนหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับจะออกแบบเองยังไง อันนี้นะครับก็เราก็จะได้หน้าปกเอกสาร ที่เป็นการสร้างหน้าปกเอกสารจากโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ